เตรียมใจเลยค่ะ วันนี้สนุกแน่นอน เพราะนั้นนะคะ มาอยู่ที่โรงแรมโซแบงคอกซึ่งเป็นโรงแรม ห้า ดาวนะคะ กลางกรุงเทพย่านสาทรเลยค่ะ วันนี้เขาจะมีอีเวนต์ใหญ่ นั่นก็คือ pool party นึกภาพตามนั้นนะ มันจะเป็นปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำมีแต่คนแก้ผ้า ใส่ชุดว่ายน้ำ ก็จะรวมตัวผู้คนมาใส่ชุดว่ายน้ำอวดหุ่นเต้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 นแล้ววิวอ่ะเป็นวิวกลางกรุงเทพเห็นวิวตึกสวยงามเห็นวิวต้นไม้ มันต้องสนุกสุดๆแต่ถ้าไปปาร์ตี้คนเดียวเนี่ยมันก็จะเหงาวันนี้นะก็เลยต้องชวนเพื่อนคนนี้มาเพราะเขามีสโลแกนที่ว่าเอวยี่สิบสองอกสามสิบสี่ผมดำยาวถึงกลางหลังเนินอกขาวจั๊วอ่ะแล้วคนคงจะเดาออกแล้วว่าเพื่อนที่นัทจะชวนมาปาร์ตี้วันนี้เป็นใครแต่ก่อนที่จะถึงงานปาร์ตี้เย็นนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทาง So Bangkok มากๆเลยนะคะที่ take care ดีมากๆมาถึงเนี่ยให้นัทนั่งกินขนมจิบม็อกเทลชมวิวกรุงเทพและท่านยังไม่พอนะเปิดห้องพักให้นัทแบบ super private วี วี ไอ พี ติดกับงานปาร์ตี้เลยเดือนสิบเก้าถึงอ่ะแล้วห้องเขาบอกว่าใหญ่อลังการสุดๆอยากให้ทุกคนนะคะสนุกแล้วก็จอยไปด้วยกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนไปกันค่ะ ชาดาแล้วตอนนี้นะคะถึงห้องพักของนัทที่นี่แล้วนะคะเข้ามาถึงเนี่ยเราจะเจอห้องนี้ก่อนจะเป็นเหมือนแบบว่าห้อง private เอาไว้นั่งดูหนังหรือว่านั่งกินข้าวตรงนี้เพราะในห้องนี้เนี่ยก็นอกจากทีวีแล้วก็จะมีโซนของครัวด้วยนะคะจะมีเตามีตู้เย็นให้ครบเลยและต่อจากนี้นะคะเดินตามโถงยาวนี้ไป Oh my god เราก็จะอาบน้ำกันกลางห้องจริงๆถ้ามาปาร์ตี้กับเพื่อนเราต้องอาบน้ำก็อายอยู่เหมือนกันนะโรงแรมไฮโซไฮโซเขาชอบเอาอ่างไว้กลางห้องอ่ะบางทีเขาลืมคิดไปว่าเราไม่ได้มากับผัวแต่เรามากับเพื่อนน่ะอ่างหนึ่งไว้ใช้ อ่างหนึ่งไว้โชว์แต่ว่าเขาก็จะมีห้องอาบน้ำส่วนตัวด้วยทั้งห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วมถัดจากห้องน้ำนะคะก็จะเป็นโซน living แล้วเดี๋ยวไปดูกัน และนี่ก็คือ living นะคะปังๆค่ะก็จะมีโซฟาตัว L อยู่เนาะแล้วก็นี่ decorate คือ high มากแล้ววิวที่ได้เห็นตรงนี้คือทำให้นัทผ่อนคลายมากๆการอยู่ในกรุงเทพอะสิ่งหนึ่งที่จะช่วยฮิวเราก็คือความเป็นธรรมชาตินั่นแหละพื้นที่สีเขียวแล้ววิวตรงนี้นึกภาพนะมันเป็นเมืองตึกสูงทั้งหมดแล้วตัดกับสวนลุมที่เป็นแบบสีเขียวอะดีต่อใจ ว้าว และนี่ก็คือเตียงที่นาจะนอนในคืนนี้นะคะบอกเลยว่าใหญ่มาก ได้ฝรั่งขึ้นมาในห้องแน่ๆเลยอะและเงียบนะแล้วฟัง อ่ะแล้วเพลงก็ปิดพอดี ได้ยินเสียงอะไรไหมคะอย่างที่บอกทาง So Bangkok คือให้ห้องแบบ super วี ไอ พี ให้นะเป็นห้องที่ติดกับปาร์ตี้เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศปาร์ตี้นิดนึงดีกว่า อ่ะ I will, I will come down to enjoy, okay? Yeah. Oh my god ติดกับปาร์ตี้จริงๆ แล้วผู้ชายคือแซ่บมาก แต่ว่าน้องนีที่นี่ก็ไม่เบา ดังนั้นนิสาสะบัดแปรงมาถึงนี่แล้ว เราจะต้อง จัดเต็ม ว้า ท้าดา และนี่คือชุดสำหรับ pool party คืนนี้ค่ะ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะแต่การแต่งหน้าไป pool party ก็แอบยากนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะเปียกไหม และไม่รู้ว่าเราจะหยาหรือเปล่า เพราะมันเป็นแบบงานกลางแจ้งนึกออกปะเอือดไหมอะไรเอ่ย ดังนั้นผิวเราจะต้องสวย original คือต่อให้ร้อนหยาจนเหงื่อแตกเครื่องสำอางไหลผิวก็ยังต้องสวย อยู่ๆโดนฝรั่งอุ้มโยนลงน้ำอย่างเงี้ย ขึ้นมาจากน้ำแล้วยังต้องแบบสวยสับแล้วโชคดีมาก เพิ่งเจอตัวนี้ค่ะทารา DEWellness Elixir Normalizing Facial Mist สเปรย์น้ำค้าง ฟังไม่ผิด ไม่ใช่สเปรย์น้ำแร่นะ สเปรย์น้ำค้างของแบรนด์ DEWellness Elixir วันก่อนนะนะถ่าย ไอ จี แล้วก็ไปเจอโพสต์หนึ่งเขาบอกว่าใช้สเปรย์น้ำค้างฉีดหน้า จะทำให้หน้าเนี่ยชุ่มชื้นรับพลังจากธรรมชาติเครื่องสำอางเกาะติดมากขึ้นและบำรุงไปในตัว เว็บแรกคือนะแบบฮะ เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่า เพราะว่าเกิดมาเราเคยได้ยินแต่สเปรย์น้ำแร่ พอไปศึกษาดูปรากฏว่า เฮ้ย กว่าจะได้มาเป็นหนึ่งขวดเนี้ย ยากมาก แบรนด์ DEWellness อ่ะ เขาต้องไปซื้อพื้นที่อ่ะ ที่เป็นพื้นที่ธรรมชาติมีโอโซนดีอ่ะ
ที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์
แล้วก็ให้ต้นไม้นั้นอ่ะ มันคายน้ำค้างออกมา แล้วก็ใช้เครื่องมือที่เป็นนวัตกรรมในการเก็บน้ำค้างทีละหยดทีละหยดทีละหยดมารวมกันอยู่ในขวดเนี้ย แล้วหลายคนจะว่าเอ้าแล้วมันจะดีกว่าน้ำปกติยังไง คือน้ำค้างเนี่ยนะคะ เป็นน้ำที่เกิดจากธรรมชาติบริสุทธิ์สดใหม่ เวลาที่นอยู่ในเมืองกรุงนานๆทีรู้สึกเหนื่อยรู้สึกอ่อนล้าอยากจะเอาตัวเองอะไปพักผ่อนที่ธรรมชาติอะถ้าเราต้องขับรถไปเองถึงเขาใหญ่ไปไม่ไหว แต่ถ้าแค่ฉีดด้วยสเปรย์น้ำค้างขวดเนี้ยผิวนะความรู้สึกของนัทอะก็จะรู้สึกเหมือนว่าได้ไปพักผ่อนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางโอโซน สดชื่น แต่ไม่ใช่ความสดชื่นไงสเปรย์น้ำค้างขวดเนี้ยแต่ยังช่วยบำรุงผิวโมเลกุลอะเล็กมาก เวลาเราฉีดไปบนหน้าใช่ไหมคะ จะซึมเข้าผิวได้เร็วมากๆ นอกจากการเพิ่มความชุ่มชื้น ยังช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับผิว เหมือนกับพาผิวไปพักร้อนที่ธรรมชาติ แล้วค่า balance ของน้ำค้างอ่ะคือมันดีกับผิวเรามากๆกว่าน้ำปกติทั่วไปทุกคนค่ะ ดังนั้นตัวเนี้ยเราสามารถฉีดก่อนแต่งหน้าก็ได้ ฉีดหลังแต่งหน้าเพื่อล็อกเครื่องสำอางก็ได้ หรือจะฉีดระหว่างวันเวลาที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยๆร้อนๆผิว ฉีดปุ๊บผิวมันจะกลับมา fresh เลยทันที ลุคสำหรับล่าฝอที่แบบ pool party พร้อมสุดๆ และนั้นมั่นใจในผิวมาก เพราะว่าวันนี้นาชีสเป็นน้ำค้างของ DEWellness ทั้งบำรุงก่อนแต่งหน้า และยังสามารถช่วยล็อกเครื่องสำอางหลังแต่งหน้าได้ด้วยนัทไม่ได้มาเคลมอยู่คนเดียวนะ คือสเปรย์น้ำค้างตัวนี้พรีเซนเตอร์คือเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงแบบราชวงศ์จริงๆอ่ะ เจ้าหญิงของประเทศเยอรมัน คือเจ้าหญิงอ่ะเคยใช้แล้วชอบมาก แล้วพอทางแบรนด์รู้ว่าเจ้าหญิงอ่ะใช้ใช่ไหมก็ติดต่อไปว่าเฮ้ยงั้นเจ้าหญิงช่วยมาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไหมปรากฏเป็นพรีเซนเตอร์อยู่หลายปีมากๆเลยอ่ะ
แล้วแบรนด์ดู classy มาก
เป็นแบรนด์ที่มีเจ้าหญิงของโลกอ่ะมาเป็นพรีเซนเตอร์ ปัง หน้าผมชุดคือแบบปัวสับมาก พร้อมที่จะไปล่าฝอข้างล่างและที่สำคัญวันนี้ผัวไม่มาก็คือผัวไม่มีนะคะ ขออีกนิดเดียวค่ะ เพิ่มความมั่นใจผิวกายด้วยนี่ DEWellness Elixir Luminous Body Essence ขวดนี้ก็จะเป็น Essence ที่ใช้บำรุงผิวกายส่วนประกอบหลักจากน้ำค้างอีกเช่นเดียวกัน เพราะว่าหน้าเราได้พักผ่อนด้วยธรรมชาติละ ผิวกายเราก็ต้องเหมือนกันค่ะ น้องลูวีทาโลชั่นให้หน่อย มามาพี่นะ ฝอต้องแบบกรี๊ดฉันแน่เลยอ่ะ นี่เลยลูกวีทาเลย ส่องก่อนว่าใครเช็คอินที่นี่บ้างอุ๊ยหล่อมาก อีวีคนนี้หล่อมากอุ้ยมีทั้งฝรั่ง อินเดีย เยอรมันอุ้ยวิอย่าไปลูบตรงนั้นลูกแค่ตรงนี้เออวิตรงนั้นมันใกล้ที่กันไปอย่าลูบลูกกลิ่นหอมมากเลยอะ therapy มากๆเลย ว้ายอีวิ
อะไรอะไรนะ
มาทำไม
ฉี่ให้
โอ้โห
ไปละ
ขอบคุณนะคะ โอ้
อืม
ย
อะไรนะเมื่อกี้บอกผัวไม่มีเหรอ
ไม่หนูบอกว่าหนูรักผัวหนูมาก
ตอแหล
อุ้ยเสียดายเสียดายมา pool party แต่ว่าแฟนไม่มาเหงาแย่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ถ้าเธอมา pool party อย่างนี้ฉันก็อดแอลผู้ชายสิ
ไม่คิดว่าฉันจะมาแอลบ้างเลย
เธอก็ไม่แอลผู้ชายเหมือนฉันหรอ
ใช่
อะไรเนี่ย
ว่าไงเจ๊
หยุดเธอน่าเกลียดอย่าทำ
เธอจะจีบแม่เหรอ
โอ๊ยอ่ะไหนๆมาเอาทาให้หน่อยนี่ทาไปเลยทั่วๆ
essence คืออะไรครับ
essence เนี่ยมันก็จะบางกว่าโลชั่นซึมได้ไวกว่าขวดเนี้ยจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวและยังเป็นเกราะป้องกันมลภาวะให้ผิวเนี่ยไม่แก่ก่อนวัยและที่สำคัญนะขวดนี้สามารถใช้ทำความสะอาดผิวได้เลยโดยไม่ต้องอาบน้ำ
หนูชอบแล้วแหละหนูเจอแล้วถ้าพี่ไม่อาบน้ำหนูเอานี้มาถูพี่ เพราะพี่ไม่ชอบอาบน้ำหนูก็แค่ถูปุ๊บ
เออ
มันอาบน้ำแล้ว
โอ๊ยอารมณ์เสียฉันลงไปดูผู้ชายดีกว่า
ฉันไปด้วยหรอ
ไปไหน
ไปหาผู้ชาย
อ๋อหยุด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  แม่ชวนมาเป็นเพื่อนไม่ได้ให้ชวนมาฆ่าหนู โสดแล้วเอาใหญ่ อย่าให้หนูโสดบ้าง เดี๋ยวโดนผัวตี เอางี้ปาร์ตี้นี้ต้องสนุกสุดๆเพราะแม่มิวกี้มาแล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความ joy ว่า pool party วันนี้มันจะแซ่บขนาดไหนแล้วก็คนที่มาในงานอ่ะ โห
เรียกได้ว่า
<laughs> ทุกคนสนุกมากพวกมานั่งเล่น อาร์ วี เพราะว่าไม่กล้าเดินไปไหนเพราะกลัวเมียหึงกลัวเมียน้อยใจว่าผัวไปมองชะนีแต่ในขณะที่เมียก็คือเดินล่อนเต้นกับฝรั่งทั้งงานค่ะ Yes I love it. อะไรเนี่ย อีดอก อะไรอย่างเงี้ยปาร์ตี้สระว่ายน้ำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกสุดๆค่ะ ชะนีที่มางานมึงดูนมเอลโพกกระเทยเอาอะไรไปโซ่ โห เอางี้เรามาวันนี้เรามาหาใครคะ แล้วเรามาหาฝอไหม โอ้โห หอยได้หอยโดนนะคะปังๆไหนเต้นโยกให้ดูทีหนึ่งค่ะเร็วเราผมยาวขนาดนี้ไป เออเออไปโต๊ะมาไปเฮ้เออเลิศ ไม่มีแรงอาบน้ำแล้ว เช็ดตัวนี้ออกหมดทั้งอายไลเนอร์มาสคาร่าจบในขั้นตอนเดียวกับ All Clean Beauty Water นะคะ จาก DEWellness Elixir นานๆทีนะจะมีวันหยุดนะ แต่เวลาเป็นหยุดของนะก็สั้นมาก ถ้าจะไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่ทัน โชคดีมากที่นะได้ตัว DEWellness เนี่ยช่วยเพิ่มพลังจากธรรมชาติทำให้นะรู้สึกว่าเหมือนได้ไปต่างจังหวัด แต่โดยที่นะอยู่กรุงเทพ ถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่มีเวลาพักแบบนั้นอ่ะก็ต้อง DEWellness เลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามนี้เลยเนาะตอนนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆ เดี๋ยวขอไปนอนก่อนเอาล่ะไม่อาบนงอาบน้ำละ ฉันเช็ดหน้าแล้วบำรุงไปในตัวแล้ว เช้าแล้ว Morning เอาจริงนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่แบบสนุกมาก pool party ตอนแรกนคิดว่าเช้าเนี้ยจะมึนกว่านี้ โชคดีที่เช้าเนี้ยนัดดื่มน้ำค้างจาก DEWellness นะคะ คือจะบอกว่าน้ำค้างอ่ะค่า พี เอช อ่ะเขาจะตรงกับร่างกายมนุษย์อ่ะมากกว่าน้ำทั่วๆไป ทำให้ตั้งแต่เข้าสู่ใต้ลิ้นน่ะคือดูดซึมเลยอย่างตอนเนี้ยไม่แห้งเลยเอาจริงๆพร้อมทำงานมากที่รักตื่นยังเธอไม่ไปหนูต้องไปทำงานแล้วนะนกพร้อมต้องบินเช้าแล้วเพราะเช้านี้นะมีถ่ายแบบตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะถ้าใครที่บอกว่าอยากซึมซับธรรมชาติแต่ไม่มีเวลาแบบนั้นนะคะแบรนด์ DEWellness คือตอบโจทย์ทั้งตัวสเปรย์ตัว essence หรือว่าจะเป็นตัวโทนเนอร์และแม้กระทั่งตัวน้ำดื่ม
ที่สุดละทั้ง classy ทั้ง natural ต้อง DEWellness นะคะ
เธอไม่ตื่นหนูไปถ่ายแบบแล้วนะถ้าใครชอบดูนัดเมาแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ตอนนี้เราต้องไปถ่ายงานต่อแล้วบาย แต่มันต้องมีกฎนะแบบว่าใครไม่มีซิกแพคห้ามถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
บูลลี่อ่ะ
Makeup เลยอะ
แล้วหล่อนมีเหรอ
ฉันเอวนมโพกโอ้โห อาจจะเดินลงไปฝรั่งมองไม่หยุดค่ะ
มองหน่อยค่ะชุดเนี้ย มองหน่อยควายแป๊ก ฟังนะอ่ะ ฟังอยู่
ใครไม่มีซิกแพคห้ามถอดเสื้อค่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยหนู ซิกแพคหรืออะไรอะไรเป็นแป้ง
เช็ค เช็ค
โอ้โห
เช็ค สับสับสับอืมพูดจริง
สับยางก้อนตรง
โอ้โหอีก้าวกูยืนเอวหักไม่ไหว
โอ้โห
อืมโอ้ยเจ็บ
สับหมูสับโพก